น่ารักอ่ะ ดีเจบุ๊คโก๊ะ เผยคำพูดของแอฟ ทักษอร ที่ทำให้จำขึ้นใจ แน่นอนว่าหลังจากที่พระเอกหนุ่มชื่อดังนนกุลได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าจีบแอฟ ทักษอร นางเอกสาวรุ่นพี่ที่มีอายุห่างกันถึง สิบสามถึงสิบสี่ และดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้แน่นอน ล่าสุดทางด้านพิธีกรชื่อดังดีเจบุ๊คโกะได้ออกมาเปิดเผยคำพูดของแอฟ ทักษอรขณะที่ตนกำลังอ่านข่าวของนนกุลที่ทำให้ตนเองถึงกับจำขึ้นใจเอาไว้ว่า คนอื่นจะมองยังไงมันไม่สำคัญ นั่นคือปัญหาของเขา เราทำหน้าที่ของเรา แล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุด คำนี้เลย เวลาจะไปไหน ไปกับใคร ใครจะมองยังไง ซุบซิบอะไร นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา มันเป็นปัญหาของเขา บุ๊คโกะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวัน โดยแอฟพูดในวันที่นนกุลเปิดใจนั่นเอง